โอ้สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีแกได้พี่น้องเด้อ แดดแห้งคักพี่น้อง วันนี้เราไก่มาเอาเงินเนาะอ่าจากอ่าทางผู้ใหญ่ไปเนาะทางเมืองนอกเนาะ ฝากมาผูกแขนย้อนหลังออโต้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทางผู้ใหญ่หลายๆเนาะ ที่มีอ่าจิตใจเมตตาหรือว่าเอ่อ ใจดีเนาะอ่า ฝาก เงินมาให้ออโต้เนาะรวม ไก่กับสีรวมอ่า รวมเงินเนาะ อ่าไว้ซื้อ สายแขนทองคำให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้ไก่กันร่วมได้อยู่ <coughs> ล้านปลายเนาะตอนนี้ อันเพิ่นฝากมามื้อนี้เนาะก็ห้าสิบเหรียญเนาะพี่น้องเนาะห้าสิบดอลลาร์เนาะ ไก่เอาเป็นเงินกีบมาเนาะ แปดแสน สามสิบห้าพันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ แปดแสนสามสิบห้าพัน ไก่สิเอาเงินส่วนนี้เนาะไปโฮมไว้อยู่ธนาคารเนาะพี่น้องเนาะ ไก่สิเอาเข้าธนาคารไว้ อ่าพ่อจุบครึ่งบาทเนาะหรือสองสลึงนะพี่น้อง ไก่ก็สิ โอนกันเลยเนาะโอนซื้อให้เพิ่นเลย เพราะว่าย่าเพิ่นจะให้ร้านเพิ่นเนาะ ไก่จะมาโฮมธนาคารอยู่เนี่ย นี่พี่น้อง ห้าสิบเนาะ ห้าสิบดอลลาร์ เงินบาทเท่ากับพันหก อ่าพันหกเออเป็นบ่พันหก บ่ฮู้ว่าอิหยังพี่น้องพี่น้องสิบหกจุดเจ็ดร้อย แต่เป็นเงินกีบนี่แปดแสนสามสิบห้าพันเนาะ ไก่เขาจะเอาเขาแปดแสนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไก่ไปซื้อกาแฟกิน เขาแปดแสนเนาะ เอาเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เงินออโต้ตอนนี้ก็ รวบรวมได้ก็เหลือประมาณ สองล้านปลายนะครับเนาะ สองล้านปลายกับประมาณสี่พันห้าพันเนี่ยเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เก็บไว้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจนกว่าสิครบพุ่นแหละ ไก่ก็สิทยอยเก็บให้มื้อสิบมื้อเช้านะพี่น้อง ถ้าเรื่องก็ขายเครื่องได้ก็สิเก็บสะโพกไปเพิ่นนำเนาะ ตัวเล็กตัวน้อย มันหักสิฮอดมันหักสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ฮอดมือมันบ่ยาก เหลือสามสิบห้าพันกีบก็สิซื้อกาแฟกินพี่น้อง โอ้ยมาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ครับขอไปขายเครื่องอันนี้ <coughs> เอาไปใส่นะ เออ เรามาจอดรถไว้พี่พี่น้องเพราะว่ามันมีหมองจอดแถวนี้ เขาเจ้าย้าย หมองขายเครื่องออกมาเนาะทุบตลาด เขาเจ้าทุบตลาดตัวเก่าเนาะ ปรับปรุง เขาเจ้าย้ายออกมาขาย ปกติไก่ก็เขามาจอดที่นี่ไก่ นี่แหละพี่น้องปกติไก่เขามาจอดที่นี่ นี่เขาเจ้าย้ายโต๊ะย้ายตั่งมาปั๊บ จอดนี่ก็ได้เนาะ ก็สบายดีเถียเด้อพี่น้อง เขามาหอดหาดเนาะพี่น้อง หาดก็เงียบเงียบสุดบ่เห็นเลย ใช่ดิ <coughs> ได้ แปดแสน สามสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องเนาะหาด
มาแล้วเอาเงินให้เราเด้อไปเช้าอยู่
อืมอยู่ไส ใช่อยู่ไส นี่นั่งฟารู้ไหม ได้กับขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบคุณแล้วก็ขอบใจเนาะอ่าทางผู้ใหญ่หลายๆเนาะทางเมืองนอกเนาะ อ่าที่ อ่าใจดีเนาะ อ่าฝากเงินมาให้ ร้านออโต้เนาะ จังไดก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่น ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าพุ่นแหละเนาะถึงเป็นสิเป็นแค่คำเว้าก็ตามเนาะถึงมันสิเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้ก็ตามเนาะ แต่สิ่งที่ไก่เว้าออกไปสิ่งที่ไก่คิดออกไปเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ขอขอบพระคุณขอบใจหลายๆท่านผู้ชมทุกคนกันเด้อ ที่อ่าเบิ่งรับชมคลิปของไก่แล้วก็ อ่าบ่ข้ามโฆษณาของไก่เนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ไก่บ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้องเอ้ยนอกจากคำอวยพร แล้วก็ ความดีเนาะ ที่ไก่เฮ็ด ให้ อ่าสังคมและครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนท่าน ท่านคนใดเนาะหรือว่าท่านผู้ใหญ่คนใดเนาะอยากอ่าแนะนำไก่ให้ไก่ให้ไก่เฮ็ดหยังก็ บอกไก่ได้เนาะ ไก่ก็ยินดีที่ปรับปรุงหรือว่า อ่าเฮ็ดตามปฏิบัติเนาะ ในสิ่งที่ถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากไลก์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ติชมได้เนาะพี่น้อง <coughs> ติชมได้ ทุกคอมเมนต์ไก่ อ่านทุกคอมเมนต์เนาะบางคอมเมนต์ไก่ก็ อ่า บ่ตอบเนาะหรือว่าอ่าตอบเนาะแต่ไก่ก็ อ่านทุกคอมเมนต์เนาะ กดใจทุกคอมเมนต์เนาะ อ่าเพราะว่าบางคอมเมนต์มันสิบ่ขึ้นเด้อพี่น้องถ้าเป็นคำหยาบนะ ถ้าเป็นคำหยาบมันสิบ่ขึ้นเนาะไก่ก็บ่เห็นเนาะอันนี้ เอ่อ YouTube มันระบบอ่ามัน มันสิบังคับว่าบ่ให้เห็นคำหยาบ สิเป็นด่า สิเป็นเขียนด่าเขียนแบบ บ่สุภาพเนาะเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า YouTube เพิ่นสิบ่ให้เห็นเนาะ ไก่ก็สิบ่ตอบเนาะบางที ท่านผู้ชมบางคนก็สิหมั่นไส้บ่ตอบกูจักเทื่อว่า ว่าสิว่า บ่แม่นจั่งซั้นพี่น้อง ไก่เคยอั่น เข้าไปเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะอั่น ตอนทำอิฐน่ะมันเด้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะมันเด้งขึ้นมามันมันแจ้งเตือนขึ้นมาขึ้นหน้าจอเลยแหละ อ่าไก่อ่านทันเนาะตอนจังหวะไก่เบิ่งหน้าจอโทรศัพท์พอดี อ่านั่นแหละทีนี้ พอไก่เข้าไป YouTube ไปหาคอมเมนต์ บ่เห็นนั่นพี่น้องบ่เห็นคอมเมนต์นั้นเลยพี่น้องจักจักหายไปไสแล้ว มาใช่ไหม <coughs> พี่น้องเอ้ยจั่งใดขอฝาก ไลก์ฝากแชร์เด้อซุมื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิป ไกลเนาะบ่ทั่วบ่ทันจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะจั่งใดก็ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่าไก่ก็ บ่มีเวลาเนาะพี่น้องไก่ก็นั่งเฝ้าร้านก็ อีกช่องทางหนึ่งเนาะที่ไก่สิหาเงิน เลี้ยงครอบครัวก็คือ อ่าขายเครื่องแล้วก็ YouTube เนาะ YouTube บางบางบางเดือนไก่ก็ บ่พอเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า YouTube ไก่ บ่ค่อยได้ลง บ่คือตอนอยู่บ้านเนาะ ตอนอยู่นาโมงเนาะ คันอยู่นาโมงอะไก่สิมีเวลาถ่ายคลิปหลายเนาะ ตอนอยู่นาโมง <coughs> ไก่มาอยู่พี้ไก่บ่มีเวลาเลย อยู่แต่กับร้าน <coughs> ตอนนี้เงินออโต้ก็ได้อยู่สองล้านปลายพี่น้อง สองล้านกว่าเนาะพี่น้อง สองล้านกว่ากีบบ่แม่นบาทนะ <laughs> ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณสี่พันปลายเนาะ สี่พันกว่า หรือว่าห้าพันในประมาณนี้บ่เกินนี้พี่น้องเนาะ แต่นี่ไก่ฝากเป็นเงินกีบไว้เนาะ เพราะว่ามันมันกดในโทรศัพท์ได้เนาะเงินกีบ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเรามันใช้เขาเอิ้นหยังวะ อยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้น เคแบงก์ บ่พี่น้อง เคแบงก์บ่หรืออิหยังบ่รู้เนาะ ในโทรศัพท์นะเขาเจ้าก็ แต่ฝั่งฝั่งเรานี่เอิ้นอิหยังวะ บี ซี แอล บ่หรืออิหยัง วี ซี วัน บ่จำบ่ได้ ไก่ก็บ่จักรู้กันเอิ้นพี่น้อง แต่เขาเจ้ากดโอนเงินเนาะในโทรศัพท์นั่นแหละพี่น้อง อะเข้าใจตามนั้นแหละเนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไลก์ฝากแชร์ฝากติดตามไก่เด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าขอบพระคุณหลายๆท่านผู้ชมที่คนเก่าคนใหม่ก็ตามเนาะ หรือว่าคนปัจจุบันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอด ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอด ขอบคุณที่บ่ถิ้มบ่ปะกัน ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยกันเด้อ ครับสบายดี